กระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งเรื่องสุดท้ายของคืนวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปหาหอยครับ
หาหอย
ครับ
หาหอยเลยเหรอคะพี่
ใช่
หาหอยอะไรทำไมต้องไปหาหอยด้วย
หอยที่อันเสี่ยวอ้วนจะพาไปหาคืนนี้นะครับเรียกว่าหอยเจาะหรือว่าหอยนางรมพันเล็กฮะ
หอยนางรม
เนี่ย
หอยนางรมที่ไหนที่ไหนเขาก็มีกันบ้านปลายที่ใต้ก็มีหอยนางรมไม่จะน่าตื่นเต้นตรงไหนเลย
ก็นี่ไงก็นี่ไงไม่รู้อะไรจริงอย่ามาพูดนี่อย่ามาพูดคืนวันนี้เราจะเปิดเวทีการแข่งขันเจาะหอยครับคุณผู้ชมรับรองว่ามันทะลุเปลือกแน่นอน
การแข่งขันเจาะหอยเหรอคะเฮ้ยน้องอยากเห็นค่ะว่าการแข่งขันเจาะหอยเนี่ยมันจะตื่นเต้นแค่ไหนพาน้องไปดูค่ะ
เย้ ไปเลยเกาะพังงานนี้เกาะพังงาน
มือหนึ่งไร้เทียมทาน
ความสุขใดเล่าจะเท่าการอยู่กับธรรมชาติ ตะวันค่ำลงยามเย็นแบบนี้ที่นี่เกาะพะงันภายใต้บรรยากาศแสนสบายริมเล อากาศชิลๆแบบนี้เหมาะเหลือเกินครับสำหรับการออกหาหอย ซึ่งหอยริมทะเลมันก็มีอยู่หลายชนิดครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าหอยกลม มักจะอาศัยอยู่ใต้ผิวดินน้ำตื้น วิธีการหาก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เดินแล้วก็แทง แทงแล้วก็เก็บ แหม หอยกลมมันอาจจะดูเด็กๆติ๋มๆไปครับสำหรับกระบี่มือหนึ่ง มาไกลถึงเกาะพะงันทั้งทีมันต้องเจอกับหอยเจาะแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ภาษาถิ่นเขาเรียกว่าหอยเจาะครับชื่ออย่างเป็นทางการก็คือหอยนางรมพันเล็ก มองเผินๆคุณผู้ชมคงคาดไม่ถึงนะครับว่าโขดหินเหล่านี้คือแหล่งกบดานของบรรดากองทัพหอย เพราะหอยชนิดนี้มีรูปร่างไม่แน่นอนคล้ายก้อนหิน สำคัญที่วิธีการหาครับเจอแล้วต้องเจาะ
เอาเจาะอย่างนี้
อ๋อ
แงะง่ายๆ แล้วก็มันจะมีไม้แงะอย่างเงี้ย
เสร็จแล้ว
อ่ะ ก็แงะออกไปอย่างเงี้ย
เจาะแล้วก็ต้องแกะ ทั้งแกะ ทั้งแงะ ซึ่งกว่าจะได้ออกมาแต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
มาแล้ว
กว่ากว่าจะหาได้แต่ละตัว มัน มันจะหาใหม่อีกแล้ว เวรกรรม อดอดเอาใหม่ ยากครับงานนี้ ยากเพราะกว่าจะเอามันออกมากินได้เนี่ยแหละครับโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เรื่องไหนยากใครไม่ทำกระบี่มือหนึ่งทำ <laughs> ฮ่าและจะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายโดยพี่สาวทั้งสองคนนี้ แม่คุณผู้ชมครับไอ้ครั้นเราจะหาหอยกินเปล่าๆมันก็ไม่สนุกครับกระบี่มือหนึ่งก็เลยจัดกิจกรรมสนุกๆให้กับสองพี่นี้อีกสักครั้งหนึ่ง นี่คือเซียนในการหาหอยเจาะในวันนี้ครับ ใช่แล้วครับเขาทั้งสองคือผู้ชำนาญการด้านการเจาะหอยแห่งเกาะพะงัน เราโตที่พะงัน อยู่แล้ว หากันมาตั้งแต่เด็กก็คือหาตามโขดหิน นี่แหละ โอ้โหตั้งแต่เด็กๆเล็กๆก็เริ่มหาละ โอ้โหแสดงว่าเซียน เจาะหอย ทั้งเก่งทั้งเร็ว ผ่านการคัดสรรมาแล้ว จนสาวๆในแถบนี้ต้องยอมสยบ ซึ่งในวันนี้ทั้งคู่จะต้องมาดวลกันใครจะเป็นผู้ชนะโปรดติดตามในกระบี่มือหนึ่งณบัดนี้ ศึกเจาะหอยสถานปัตภี ท่องให้ขึ้นใจครับสั้นๆง่ายๆใครแคะใครแงะหอยเจาะได้เร็วกว่ากัน ภายในเวลาที่กำหนด ยี่สิบ นาทีถือเป็นผู้ชนะ เมื่อคนพร้อมกติกาพร้อม
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ สองคนนี้ ลุยเลยครับ
ทันทีที่เริ่มการแข่งขันพี่ปราณีสาวใหญ่มากประสบการณ์ผู้ไม่เคยสะกดคำว่าแพ้เริ่มออกตัวได้ดีครับแคะซ้ายย้ายมาขวาแงะแงะเคาะเคาะงัดงัดเขี่ยเขี่ยด้วยความชำนาญด้วยพื้นเพบ้านเกิดที่พี่ปราณีอยู่ริมเลมาทั้งชีวิต เรื่องหอยหอยจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพี่เขาละครับ เทคนิคสำคัญกับอุปกรณ์เพียงสองชิ้นก็คือการเคาะแล้วก็แงะแงะอย่างรวดเร็วครับ เคาะโป๊กโป๊กอย่างแม่นยำเน้นบริเวณช่วงหัวเพื่อให้เนื้อหอยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ค่อยๆเขี่ยค่อยๆแงะหอยออกมาอย่างชำนาญว้าวหอยตัวใหญ่แท้ น่าทานน่าหม่ำจริงๆครับ หันมาดูที่คู่แข่งรุ่นเดอะเรื่องประสบการณ์ของป้าศรีนวลไม่ต้องพูดถึงละครับ คนนี้เขาเจาะหอยมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย <laughs> รอบๆเกาะโซนนี้ ป้าศรีนวลเขาเดินสายตะเวนเจาะมาหมดแล้วล่ะครับ เรียกว่าเก่งทุกด้าน ยิ่งการสังเกตมองปุ๊บรู้ปั๊บตัวไหนเล็กตัวไหนใหญ่ ช่วงเวลาไหนหอยน้อย หอยเยอะ หอยโตเต็มวัย ทั้งเคาะทั้งแงะ บนบกลงไปในน้ำ ถึงความเร็วจะเป็นรองพี่ปานี แต่คุณป้าศรีนวลเขาจะเน้นตัวโตๆ ไซส์ big big คุณภาพทั้งนั้นล่ะครับ เห็นคุณป้าเขาเร็วแบบนี้ คนหนุ่มอย่างผมคงไม่ไหวครับ <laughs> ขนาดงัดแค่ตัวสองตัวยังยาก นับถือจริงๆครับป้าศรีนวล
เอาตัวโตหน่อย
โอ้
ตัวโตหน่อยเร็ว เร็วเร็วตัวนี้โตกว่าเพื่อนเลยเร็ว
โอ้สวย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  แม่คุณผู้ชมครับ ตอนนี้การแข่งขันกำลังดุเดือดเลยทีเดียวครับ พี่ทั้งสองคนไม่ยอมกันเลยละครับเฉาะกันชึบชับชึบชับชึบชับเดี๋ยวสักครู่เราจะได้รู้ผลแล้วล่ะครับ เอากันใหญ่เชียว เอ้าเร็วกันหน่อยครับเร็วครับเร็ว เวลายังเหลือครับสู้ๆครับ เอาล่ะครับ เข้าสู่โค้งสุดท้าย สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพหอย <laughs> นับจากนี้สู่เบื้องหน้าวัดกันที่ปริมาณ ใครเร็วใครได้ ใครเยอะ ขึ้นแท่นกระบี่มือหนึ่งเซียนเจาะหอยไปเลย เอ้าสามสองหมดเวลา หมดเวลาซะแล้วล่ะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญคุณพี่ขึ้นมาข้างบนหน่อยละครับ คุณพี่ศรีนินนี่จะขึ้นมายากนิดนึงครับ เอาละครับ คราวนี้มาดูผลการแข่งขันกันสักนิดดีกว่า นี่ของพี่ปานีหนึ่งกลา เต็มเต็มเลยนะครับ โอ้โห ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลย มาดูของพี่สายนินสักนิดหนึ่ง <laughs> ลองโอ้ยเป็นไร
ได้นิดนึง
ได้นิดนึง ผลการแข่งขันก็แหมเห็นกันกับตาครับ ไม่ต้องบอกว่าใครชนะนะครับ คุณผู้ชม นี่ถ้าขายสักกี่บาทครับพี่ปานีอย่างนี้
โอ้โหห้าร้อย
สองร้อยกว่าบาท อันนี้อีกร้อยหนึ่งนะเนี่ย
จ้ารวยแล้วแป๊บหนึ่งได้แล้วร้อยหนึ่ง
นี่แหละครับ ผลงานการเจาะหอยของคุณพี่ทั้งสองแหมเฉาะกันขนาดนี้น่ากินขนาดนี้ก็ต้องยกให้เป็นกระบี่มือหนึ่งของเราละครับ ความงามของท้องทะเลมิอาจวัดได้จากสิ่งปลูกสร้างแต่ความงามของท้องทะเลล้วนมาจากธรรมชาติที่สมบูรณ์ ความเก่งกาจสามารถคาดไม่ถึงล้วนแฝงอยู่รอบตัวเราทุกที่ทุกหนแห่ง จำไว้เลยนะครับชุมชนไหนตำบลอะไรมีคนเก่งแนะนำกันมาได้กระบี่มือหนึ่งพร้อมบุกไปหาคุณ
เห็นไหมมันทะลุเปลือกบอกแล้วสนุก
โอ้ ย โอ้ยต้องขอชื่นชมคุณพี่และคุณป้านะคะ ที่แข่งขันเจาะหอยเมื่อสักครู่นี้แหมแล้วดูหอยนะอุ้ยมันสดๆอ่ะหืมน่ากินมากเลยอ่ะนี่น้องเพิ่งรู้นะคะ
อืม
ว่าหอยแบบนี้เขาเรียกว่าหอยเจาะ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับ ว่าไม่ได้ทำกันได้ง่าย ๆนะครับ ต้องเชี่ยวชาญเท่านั้นนะถึงจะหาหอยแบบนี้ได้อะ
อืม
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งไม่อยากบอกเปี๊ยะเลยอะ
ค่ะ
ตอนทีมงานกลับจากเกาะพะงันน่ะ
ค่ะ
โอ้โหหอยเจาะมาตั้งหลายโลละเพียบเลย
เฮ้ยว่าแล้วในที่สุดวันหนึ่งน้องก็ได้กินกับเขาสักทีอยู่ไหนคะพี่
อันเสียอ้วนกินหมดไปแล้ว ก่อนจะจากกันในค่ำคืนนี้ครับต้องขอย้ำว่ารายการกระบี่มือหนึ่งยังรอคนเก่งกาจมากความสามารถจากคุณผู้ชมอยู่ครับโทรเข้ามาแนะนำได้เลยหรือว่าทางแฟนเพจของเราก็ได้ครับ
ถ้าเรื่องที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศนะคะ ก็รับไปเลยค่ะโบนัส love ๆหมดเลยค่ะ
สามพัน บาท และสัปดาห์หน้าประตูโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งจะเปิดต้อนรับใครบ้าง ไปชมตัวอย่างกันเลยจิกกี้
ไป
กระบี่มือหนึ่งสัปดาห์หน้าเตรียมพบกับมหัศจรรย์ฟันน้ำนมที่จะมาโลดแล่นไปบนสายน้ำกับลีลาสุดเร้าใจ อัจฉริยะหน้ามนจำรถเมล์ได้ทุกสาย
สนามหลวงก็สามหกเก้าสามสิบสามสองห้าเก้าห้าศูนย์สามแปดสิบเก้าหนึ่ง
เครื่องติดตั้งบานประตูนวัตกรรมจากอาชีวะไทย
ห้ามพลาดครับความมฤหันรอคุณอยู่ทุกเที่ยงคืนวันจันทร์ช่องเจ็ด
เพื่อพบกับคนเก่งคนเจ๋งในโมเดลลิ่งแห่งนี้
และอย่าลืมครับว่ากลับมาพบกับความสดกว่าเจ๋งกว่า
และเหนือชั้นกว่า
ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ประมาณนี้ ก็ลองสักสองรอบ สองรอบ ใช่ ทำงั้น